หาใครมาแล้วน่ะ
ผัวจ้ะ
เหรอเออเออเออมามามาเข้ามาเข้ามา
อืมไปทำไมอ่ะอ๋ออ๋อหนอนตาตากูได้เนี่ยอย่าเด้ออย่าเด้อผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อ
เออมามามา หัวมึงเหรอ
ผัวค่ะพ่อปู่
โอ้ไปโดนใครตีมาเนี่ยดูหน้าหักหมดเลยเนี่ยฮะ อืม
มันก็หักตั้งแต่เกิดแล้วค่ะพ่อปู่
อืมนะอย่ามาดูหน้าใกล้ดิ อืมไหนดูดิ โอ้เฮงดีเลยไอ้คนนี้นะฮะเออเอ้ยอีนี่เข้าใจหาผัวหน้าตาดีนะมึงนี่ฮะเอออย่างนี้มานี่ เออบ้า ไม่เดี๋ยวโอ้ยคิวเดี๋ยวเฮ้ย คิวนี่อนาคตผมมึงรวยแล้วเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยโอ้ อ้าวอย่ามองอย่ามองหลวงปู่อย่างนั้นลูกกระพริบมั่งกระพริบกระพริบ สูดลมหายใจลูกสูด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 ปืดเออจะสูดเงินสูดทองเข้าไป ปากเล็กปากน้อย เหมาะเจาะจริงๆลูกเอ้ยเอาคราวนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะตั้งใจนะอืม สมรกเตสมรกโตสมรกเต จ้าเอ <laughs> ก็เห็นเองเครียดนะ อยากให้ล่าเริงมั่งอ่ะคราวนี้ตั้งใจลูกนะ สมรกเตสมรกโตสมรกเตสมรกโต โอ้ย พรุ่งนี้บ่ายสามอ่ะมึงมีงานใหญ่แน่ ฮะ
หวังว่า
นกมันจา ภาครังยังร้องกู ยอดประตูเจ้าจากไม่ฝากลา ไปอยู่เมืองหลวงคิดดีแล้วหรือกันดา เจ้าจากบ้านนาลืมสัญญารักเรา ก็จากรังมันยังร้องสั่งกุ๊ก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 
พอละพอละพอละ ทางออก